แพทย์หญิงอรรัตน์จันเพ็ญนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีเปิดเผยว่านายพรชัยที่อ้างตัวว่าเป็นหมอสมุนไพรรักษาโรคมีความผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องสามฉบับค่ะก็คือพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรพรบประกอบวิชาชีพเวชกรรมกรณีฉีดยาให้ผู้ป่วยโดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพแล้วก็พรบสถานพยาบาลเปิดสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งสสจ.ได้แจ้งความดำเนินคดี
พระราชบัญญัติประกอบวิชาชีพเวชกรรมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งอันนี้มีหลักฐานเพราะว่าเขาเขาได้มีการให้สัมภาษณ์ว่ามีการฉีดยาเข้าเส้น คือฉีดยาเข้าสู่ร่างกายผู้ป่วยอะค่ะ แล้วก็จากการที่เราไปตรวจสอบสถานที่เนี่ยเราก็พบอุปกรณ์ในการฉีดยาเนี่ยที่แบบเข้าน้ำเกลือ แล้วเรายังพบยาแผนปัจจุบันหนึ่งรายการที่เป็นยาประเภทฉีดเข้าเส้นนะคะ อันนี้ก็คือผิดพระราชบัญญัติเรื่องของประกอบวิชาชีพเวชกรรม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ปัจจุบันในจังหวัดปราจีนบุรีมีแพทย์แผนไทยและก็แพทย์ทางเลือกขึ้นทะเบียนถูกต้องกับสสจ.หกคน แล้วก็ยังไม่ได้รับการร้องเรียนให้ตรวจสอบกรณีใดเพิ่มเติมนอกเหนือจากนายพรชัยค่ะขณะที่ตำรวจได้ติดต่อญาติผู้เสียชีวิตที่เข้ารักษาโรคมะเร็งกับนายพรชัยให้มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ข้อมูลการเสียชีวิตรวมทั้งต้องสอบพยานที่เกี่ยวข้องให้ครบทุกปากแล้วก็จะส่งข้อมูลให้สสจ.ตรวจสอบเพิ่มเติมอีกครั้งก่อนที่จะดำเนินการส่งฟ้องนายพรชัยในความผิดที่เกี่ยวข้องค่ะ